สวัสดีครับสายเบนซินอีกแล้วคันนี้เป็น Mitsubishi Cedia ใช่ป่ะ ดูสภาพแบบหมกๆเลยนะดูดิล้อดงล้อเดิมเบาะเบอร์ภายในแบบออโต้เดิมหมดเลยฝาเปิดฝาโปง มิซูเครื่องมันอึดฮะ นี่เซ็ตเทอร์โบมาเครื่องเดิม standard เลยนะไส้ในเดิมหมดเลยติดแก๊สด้วยประเด็นสำคัญคือติดแก๊สด้วย ติดเทอร์โบด้วยใช้ boost อยู่ต้องเท่าไหร่วะ 0.9 โอ้ไม่น้อยนะฮะไปปิดเลยถ้าเปรียบเป็นรถกระบะคันนี้ก็ boost อยู่ประมาณ14 13 ปลาย 14ต้องคำนวณอีกทีนึงผมก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น คราวนี้คันนี้เขาติดตั้งกล่องมาแล้วติดเป็นตัว Realtek 32 บิตนะฮะไอตัว Type C อะฮะก็จริงๆก็ไม่ได้มีอาการอะไรแต่ว่าเขาเหมือนประมาณว่าบอกว่ามันเหมือนไม่สมบูรณ์ไอ้คำว่าเหมือนเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาดูกันว่า AF มันได้ไหมรถเทอร์โบนะฮะค่า AF อะไรทุกอย่างมันจะไม่เหมือน NA เลย มันต้องหนาต้องเผื่อต้องหลายๆอย่าง โอเค ขอดูที่จูนก่อนนะครับ เชี่ย ตืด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  อุ้ย อะไรวะเนี่ย
จำมันไหม
มาก่อน เดี๋ยวดูก่อนเป็น stand ปะ เป็น piggyback นี่ จูน piggyback น้ำมันหน้า piggyback ก็โอเคจูนให้หนาก็ถูกแต่ว่า เขาจูน องศามาคือมันคนละสูตรกันอะ ถ้างั้นอาจจะต้องให้เจ้าของขึ้น dyno เพื่อได้เห็นความแตกต่างกันออกไปจะได้จบเพราะไม่งั้นเอาความรู้สึกเนี่ยมันตอบยากเดี๋ยวเราลองขับดูของเดิมก่อนดีกว่า เดี๋ยวขอดู AF ก่อน ไอ้ที่จูนเนี่ยคือองศาจุดระเบิดคือน้ำมันเนี่ยผมยังไม่ได้ดูคือการจูนก็โอเคหมดแต่ว่า ตรงช่วง องศาจุดระเบิดเนี่ย ผมว่า คนละสูตรกันผมไม่ได้จูนแบบนี้ แต่ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดหรอกครับมันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน มันคนละสูตรอะเนาะ เดี๋ยวดู AF ก่อน AF ก็ตัวนี้อันนี้เป็นแก๊สหรือน้ำมันวะบัง
แก๊ส
ตอนนี้เป็นแก๊สอยู่ใช่ป่ะ ลองเหยียบดูดิ อ๋อหนาไป หนาไป
โม0.88
0.88ก็วิ่งดีนะ โอเค ดีนะที่กูไม่ถ่ายพวกมึงดู ชั่วโมง2 ชั่วโมงมั้งจูนอยู่บนรถอ่ะ
เออ คันเนี้ย
โอเคนะฮะเดี๋ยวพาไปดู AF แก๊สกัน ประมาณนี้ ไอ้เหี้ยทำไมมองไม่ออกวะเนี่ย ไป อ๋อ ถามว่าหนาไปไหมก็ผมว่าหนาไปหน่อยแต่ว่าผมเผื่อไว้เผื่อสำหรับสายแช่
เราแช่
นี่เผื่อแช่ไง อันนี้คือ AF แก๊สอ่ะ ต่อไป AF ขอเป็นน้ำมันนะครับ โหจูนอยู่2 ชั่วโมงอ่ะรถแม่งไม่มีเซ็นเซอร์แมปจูนเป็น เสี่ยวเลยกู
พี่แทบว่า
ขี้แทบลาดไอ้เหี้ย แล้วรถมีเทอร์โบไงบูท 0.9 แล้วมั้งตอนเนี้ย
ตอนนี้0.75 0.76
0.7ไป เอาบัง AF ไม่ได้ว่ะ
ไม่อะ
ทำไม AF ไม่ได้วะ
กระโดดเหรอ
เมื่อกี้ AF ได้ตอนนี้มันขึ้นมาเฉยเลยอะ
ขึ้นมาแล้วเหรอ หนาเหรอ
13
บาง
หรือว่าเราเพิ่งเปลี่ยนจากแก๊สเป็นน้ำมันว่าเดี๋ยวลองวนอีกรอบนึงแล้วกัน เพราะเมื่อกี้เรา test แล้วมันได้นะเราถึงมาถ่ายคลิปต่อ
แต่รอบมันขึ้นไป6,000 กว่าเลยเมื่อกี้ปกติมันอยู่5,500 6,000
เหรอ อันนี้คือน้ำมันถูกป่ะ
ผิดไปแล้ว
โอเค
หรือมันต้องรอให้แก๊สเผาหมดก่อน
มันอาจจะยังแบบผสมกันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวดูอีกทีครับ เพราะเมื่อกี้ผม test กันโอ้โห test กันหลายรอบแล้วกว่าจะได้ถ่ายอีกรอบนึงอ่ะ
ขับธรรมดาตอนแรกมันอยู่10เท่าไหร่13 12ไม่เหรอ
ธรรมดาคันเร่งแต่รอบไม่เหมือนกันไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เซนเซอร์ map ไงอย่างที่บอก เห็นว่าเนี่ยอยู่ที่น้ำหนักเท้ามึง เอาบางเฉยว่ะ ทำไมมันบางวะ เดี๋ยวมึงเปลี่ยนเป็นแก๊สดิ
พี่ปรับโหมดแล้วยัง
ปรับแล้วมันเปลี่ยนเองไง
เขาไม่มีติ๊กแก๊สไม่ใช่เหรอ
มีดิ
ผมไม่เห็นมีสายเหมือนเราเลย
อ้าวไอ้เหี้ย แสดงว่าอ๋อเมื่อกี้กูจูนแล้วกูเปลี่ยนโหมด อันนี้ก็ต้อง
ใช่อันนี้ต้องพี่ต้องสับโหมดลงไปเป็นโหมดหนึ่งถูกไหม พี่ก๊อปหนึ่งไปเป็นสอง แล้วพี่ก็จูนแก๊ส
เดี๋ยวกูงง
อันนี้คือแก๊ส พอเมื่อกี้พอเป็นน้ำมันปุ๊บผมกดแล้วพี่ไม่ได้เปลี่ยนโหมด
ไอ้เหี้ยแม่งต้องจูนใหม่นะ
แล้วพี่ลองสับลงดิ
ไม่เดี๋ยวไฟนี้จะหายดิ
พี่ save ได้ป่ะ
เดี๋ยวจอก่อน เขาไม่มีสวิตช์แบบเราเดี๋ยว ตอนนี้เป็นอะไรนะ
น้ำมันตอนแรกจูนน้ำมันอยู่ปุ๊บพอจูนเสร็จได้แล้วพี่จะจูนแก๊สพี่บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวก๊อปหนึ่งไปเป็นสอง ก๊อปหนึ่งเป็นสองเสร็จผมเปิดแก๊สแล้วก็วิ่งแก๊สมาพอจบปุ๊บ
เอาถือก่อนถ้ากูเปิด2ตอนนี้มันจะกลายเป็นไอ้นี่เลยไง เขาไม่เคยเปลี่ยนโหมดเลย ดูจากกล่องแล้วอะ
อืม
เนี่ยมันเปลี่ยนเองไงเฮียเข้าใจปะ
คืออะไรเป็นเอง
คือถ้าสับสองมันก็เป็นสองใหม่เลยเราต้องจูนแก๊สใหม่อีกรอบนึง งงปะ
แล้ว save ไม่ได้เหรอ
มัน save ได้แค่ทีเดียวไง มัน save ได้แค่หนึ่งเป็นสองไงเข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อตอนจูนพี่ก๊อฟ1ไป2จริงแต่ว่าไม่ได้สับสวิตช์
อ่ะเดี๋ยวกูกลับไปโหมดหนึ่งนี่เป็นโหมดหนึ่งนี่เป็นน้ำมันถูกไหม เออจูนแก๊สแป๊บเดียวแก๊สจูนไม่ยัง อ่ะ
แก๊สนะ
เอาน้ำมันก่อนดีกว่าเช็คน้ำมันก่อนว่า AF เราชัวร์หรือเปล่า ตอนนี้โหมด2กับโหมด1มีค่าเท่ากันเพราะจูนเหมือนกันอยู่ อันนี้น้ำมันใช่ไหม
ได้แล้วนี่ปะ
ยัง มันยังไม่สุดอ่ะ เดี๋ยวขอจูนเก็บอีกทีดีกว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่ง
4 ทุ่ม
6:59 น.หรือว่าทุ่มหนึ่งนั่นเองก็จูนกันควยแข็งเอ้ยตาแข็งเลย จูนตั้งแต่เช้าฮะ ไม่ใช่อะไรนะ ไอ้มันมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย
อืม
ไอ้ อะไรวะ
ท่อแก๊ส
ตัวท่อแก๊สที่เขาติดตั้งมาเนี่ยมันหลุด แล้วก็ อะไรกัน ไอ้กล่องที่เขาติดตั้งมาเนี่ย ไม่ใช่กล่องที่ ทำมาสำหรับเปลี่ยนโหมดออโต้แบบเป็นแก๊สกับน้ำมัน
อ๋อเป็นรุ่นเก่า
ทำ เป็นรุ่นเก่าคือทำให้ผมจูนหลง ก็คือจูนน้ำมันเสร็จแล้วก็ไปจูนแก๊สทับ ในโหมดเดียวกันเพราะปกติที่เราจูนเนี่ยของผมจูนเนี่ยเวลาเปลี่ยนแก๊สโหมดจะเปลี่ยนอัตโนมัติแล้วก็ AF จะต่างกัน2โหมด
ใช่
แต่เนี่ยจูนแก๊สเสร็จ AF สวยจูนน้ำมันเสร็จ AF สวยพอเอามาลองปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ยทำไมอยู่ดีมันบางวะพอมาดูโอ้ยกล่องมันไม่เปลี่ยนโหมด
แต่บ้านเด็ก
กลายเป็นเอางงไปหมดเลยทีนี้ ก็เลยเรียบร้อยเท่ากับว่าลองเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็จบแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกันโหจูนกว่าจะจบนะ เอาเรื่องผมบอกเลยว่าเอาเรื่อง เดี๋ยวพาไปดู AF กันก่อน
นี่เธอถ่ายตลอดเวลานะบอกให้ดูกันตาแฉะ
ถ้าบอกให้กูถ่ายตอนจูนด้วยไม่ไหวนะเดี๋ยวให้ดู AF ตอนอันนี้อะไรแก๊สนะตอนแก๊สติด
แก๊ส
เทอร์โบแก๊สเทอร์โบ
นี่เปลี่ยนโหมดแล้ว
ฮะ
ทำไมมันหนาววะ
มึงเหยียบสุดยัง
สุดแล้ว
เดี๋ยวดูจังหวะ ก่อนไปเร็วๆ
มาแล้ว
นี่เห็นไหมโถเอ้ย นี่มันต้องประมาณนี้รถเทอร์โบอ่ะ
สับแป๊บเดียว120
แก๊สนะครับแก๊สเทอร์โบแก๊สเทอร์โบ เอาเป็นน้ำมันเป็นน้ำมัน เราจะ turn กล่องเจ้าของไม่เอานะฮะเดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนเป็น manual ฮะแป๊บนึง เดี๋ยวกูไว้แฟลชก่อน อ้าวหมดหนึ่งแล้วโอเค เอาเอ๋หายไอสัตว์เอ้ยไหนวะ โอเคเมื่อกี้เท่าไหร่นะ ประมาณ 10.10 ปลายๆ
18 เออ
อันนี้เป็นน้ำมันนะฮะ E20 นี่น้ำมันต้องประมาณนี้ โอ้โหเดิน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  แรงว่ะ แรงว่ะแรงแบบเผาไม่หมดด้วยเอางี้ดีกว่า
หมดจด
แต่ ถามว่าจูนได้เต็มที่หรือยัง ยังไม่เต็มที่ครับเพราะว่าจริงๆรถที่มีเทอร์โบควรจะใช้เซ็นเซอร์ MAP ในการอ่านค่าอากาศแล้วเอามาจูนมันจะได้ละเอียดว่าช่วง boost เท่านี้เท่าไหร่จูนตรงไหนอะไรแบบนี้
มันดีเซลไหม
อารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้น แต่ขับนี้กดมากดมา โอเคนะไม่มีอาการฟอดฟอดแล้ว ของเก่าคือตารางมันแคบด้วย setting ตารางมาไม่ได้ setting ตารางมาไม่ได้แล้วก็ เซตให้ใหม่ นั่นแหละ
นี่พันเทอร์โบข้างหลังร้องนะ
ข้างหลังพันเทอร์โบเหรอ
เออร้องอะมีร้องบอก
ไอ้เหี้ยเจอซีเดีย
เจอรถสภาพเนี้ยแม่งจี้ตุก
จี้อ่ะเฮ้ย
เอาสักหน่อยไหมล่ะ
เหยียบไปฟิกฟิกเบาๆ โอ้ยเจ็ดแค่ ร้องดิไอสัตว์ นี่ไอสัตว์เห็นกูหงอยๆเหรอเห็นกูหงอยๆเห็นกูล้อเดิมเหรอ
เอาสักหน่อยไหมล่ะ
ของจริงว่ะของจริงเรา
ก็คิดดูมาเมื่อเช้าเอ้ยรถแก๊สมาใส่กล่องจูนแก๊สป่ะวะ พอมาดูหน้าเขาเอาขี้เทอร์โบนี่หว่า
ไอสัตว์ นี่ถ้าไป จูนเนอร์อื่นอาจจะโดนค่าจูนไม่ต่ำกว่า 5,000 นะเนี่ย
เออใช่
ไม่ต่ำกว่า 5,000 นะเนี่ยจูนแบบเนี้ย กี่ชั่วโมงอ่ะกูจูนกูทำอะไรได้กี่คันอ่ะ
ตั้งเริ่มนับตั้งแต่11 โมง
โอ้โหไอสัตว์แต่ไม่ได้ทำคันนี้คันเดียวทำคันอื่นด้วยแต่ว่าคันนี้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า3
เอออื่นด้วย
ชั่วโมงที่อยู่คันนี้ นั่งแล้วนั่งอีกอะน้ำมันโหยเกือบครึ่งถังอ่ะ น้ำมันหมดไปเกือบครึ่งถังอ่ะ
ขีดครึ่งเขามาฟูลอ่ะเขามาเต็มอ่ะ
ตาซ้ายกระตุก
ลางดี
ขวาร้ายซ้ายดี
วันนี้เงินเข้าเลย
แต่ว่า วิธีปรับ แก้ชงก็ขวาดีซ้ายดีกว่า
ใช่ คือทุกอย่างมันดีไปหมด
สมมติกดจุ่มเลย นี่ เหยียบเข้าหน้าอู่หน่อยหน่อย เหยียบเลยหน้าอู่ไปหน่อยไหม ไอ้เหี้ยแค่ ขอโทษ
กลับได้ปะ
เดี๋ยวเขาหาว่ากวนตีนไอ้สัสเหยียบ
<laughs> แม่งแรงว่ะ น่าสนใจนะเบนซินเทอร์โบเนี่ย
นะ
น่าสนใจ ไปพี่สักคันหนึ่ง
เวลไฟเทอร์โบ
สักคันหนึ่ง
เวลไฟเทอร์โบจัดเลยไหมล่ะ
F5เลย
โหดไป
ไฟบุญน้อย
โหดไปโหดไปโอเคนะฮะจูนได้หมดนะฮะแต่ว่าต่อไปนี้ต้องคิดค่าจูนเป็นชั่วโมง
ๆเออใช่
ชั่วโมงละ 1,500
ฟิลแฟนปะ
ยังถือว่าถูกนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
นี่ระดับตัวท็อปนะ
AF กูพังไปนี่เท่าไหร่แล้วเอ้ยตัวท็อปอย่างกูนี่ต้องชั่วโมงละ 2,500แล้ว
เออ 2,500
บริการแบบ
แล้วถ้า
feel แฟน feel แฟน
ต่ออีกชั่วโมงหนึ่งอะ
แล้วนี่คันนี้เขาขึ้นคู่เนี่ยมึงกับกูคู่กันนี่
<laughs>
ขึ้นคู่นี้ต้องมี 3,500
3,500
แล้วนี่เบิ้ล3น้ำแล้วนะเนี่ยไปจูนกันมาเนี่ย
นี่จะกำลังจะน้ำที่สี่
ไอสัตว์ เรียบร้อย
ไอคีตะก็ชอบ ไอคีตะก็ชอบโบเซิร์ต
ไหนไปนึงเดินเบาดูก่อนนี่เดินเบาดู AF ด้วย ใกล้เคียงสัสๆ มีแก๊สนะถ้าน้ำมัน
บางคนสงสัยใกล้เคียงอะไร
ถ้า เป็นไง ใกล้เคียงไงคือ อัตราผสมส่วนผสมไง
ใกล้เคียงเดิม
14.7 ต่อ 1 ถ้าเป็น เชื้อเพลิงอื่นก็มี 12.9 ต่อ 1 อะไรเนี้ยก็แล้วแต่สูตรไป โอเค ตามนี้ฮะก็ถือว่าจูนเรียบร้อยในแบบฉบับของเรา จูนในเงื่อนไขที่ว่า ทุกอย่างเราไม่ยุ่ง ไม่ปรับไม่อะไรเลยทุกอย่างเหมือนเดิมทำอะไรมาก็ทำอย่างนั้น โอ้ย กว่าจะจบได้ยัดแค่ เก็บของให้หมดด้วยครับคุณบัง
ไม่ปกติมันเหมือนมันเลื่อนออก
อะไร
ท่อแก๊สหลุดปะมันเลื่อนออกหรือเปล่า
อ๋อ
เห็นไหม
ไม่แล้ว
มันเหมือนหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
มันเยอะ มันยื้อๆกันอยู่ของเขาอะ
จับอยู่ฮัมเมอร์
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่
Sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I